มาเจ้า โจะโละมาก็กินเลยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กหมูแดง โอ้ หิวแฮงไปหน่อย <laughs> จ้ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเอี่ย อืม กินกันเลยเจ้า อันนี้เปิ่นบ่ได้แถมผักนะเจ้า ผักสด อืม อืม นัวเหมาะขนาด อืม ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนี่นึกถึง สมัยอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ เจ้ามาประมาณสิบเอ็ดโมงเปิดกระต่อยป๊อกป๊อกป๊อกถือถ้วยวิ่งลงไปนะเจ้า ตอนนี้อยู่คอนโดบ่ได้ยิน <laughs> อันนี้สั่ง เดลิเวอรี่ มานะเจ้าอยากกิน อืม ช่วงนี้ไปไถอยู่ตอตอเจ้า ไปเห็น อ่า ช่องช่องหนึ่งเนาะ เปิ้นกินก๋วยเตี๋ยว เปิ้นใส่พริกเยอะเยอะ แล้วก็ใส่น้ำส้ม คิดว่ารสชาติต้องเหมือนเราเลย แต่ว่าเราบ่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นเนาะ เปิ้นกินเป็นตาเด็ดตาลำเจ้า ใส่เยอะแต่เปิ้นกินหมดนะ กินหมดเลยเกลี้ยงเลย กินแบบว่าบ่มีอาการเผ็ดหยังเฮาเอี้ย เอี้ยบ่มีนะเจ้า หน้านิ่งมาก <laughs> โอ้ย เออ โอ้ เปิ้นเก่งเนาะเอี้ย กินแบบเกลี้ยงแบบเอียงถ้วยแบบกินน้ำหมดเลยอะ อืม แต่เปิ้นก็ขึ้นพาดหัวบนคลิปว่าเปิ้นเสียค่าเครื่องปรุงต่างหากนะเจ้า ใส่แล้วถ้ากินหมดก็น่าชื่นชมนะอู้ถึงเนาะ บางคนใส่แล้วบ่กินกินบ่ได้เนี่ย ใส่เพื่อทำคอนเทนต์น่ะ อย่าทำเจ้าเสียดายของ ก็เลยมาเจ้าวันนี้นึกอยากกิน เพราะว่าปรุงรสชาติเผ็ดๆส้มๆเนี่ย มันเหมือนกับเราปรุงเจ้า กินรสชาติเดียวกันแต่เราบ่ได้ปรุงเผ็ดขนาดนั้น แต่คนอื่นมาเห็นเราใส่นี่ก็ตกใจเหมือนกันนะเจ้า อย่างคนญี่ปุ่นเนี่ยเปิ้นหันเราใส่อะ เปิ้นก็จะบอกว่ามันจะไปรู้รสชาติของน้ำซุปหยังอี้นะเจ้า แต่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกับน้ำซุปญี่ปุ่นราเมงญี่ปุ่นมันบ่เหมือนกันเจ้า น้ำซุปราเมงญี่ปุ่นน่ะเปิ้นเคี่ยววันหนึ่งแปดถึงสิบชั่วโมงเนาะ น้ำซุปบ้านเรานี่ผงปรุงรสเป็นส่วนใหญ่เจ้า ความเข้มข้นมันก็ต่างกัน อืม อืม ลำขนาดเจ้า